สวัสดีครับมื้อนี้ FC มาเล่นน้ำครับ FC บ้านหนองแวงฮี่ครับ อ่า อยู่แถวย่างตลาดกับสินบ้านผมครับ อ่าครับนี่ครับโอ้
บ่มีหรอก
ครับ <laughs> FC สบายดีครับผม เพิ่นมาเลี้ยง <coughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่ เออ เนี่ย ขับรถกระบะมานี่มาพาเพิ่นมาอุดหนุนร้านยายหวังครับอยู่บ้านหนองฮี่ครับนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายหวัง ซื้อเกาเหลาบรรยากาศติดธง บ้านหนองฮี่ครับแถวเนี่ยติดธงหน้า
มาพี่มาพี่บัดนี้
เวลาจะเคลียร์ดูเบิดดังแล้วเลยบ่เห็นกัน เป็นบ้านดังแล้วเลยบ่เห็นกันอุ้ย
เออ ฮะ เห็นกันตั้งแต่นี้แล้ว FC เรามาเรื่อยๆอยู่
บ่เห็น เจ้
เออ
ขันไปขันไปก้นดังแล้วบ่เห็นกันซ้ำหา
เห็นไหม
โปรโมทก๋วยเตี๋ยว
มันแม่นบ่
เอ้ยมาเรื่อยมากินอยู่ยามอยากก็มาอยู่ก็เนี่ยเปื่อยกันแน่สิย้ายมือนี่
แซ่บบ่
จ้า
โอ้ย ทักเนี่ยโชว์ท่านผู้ชมมึงเนี่ย <laughs> แน่นอนเด้อ
แต่แซ่บเนาะอ้าย
แน่นอนมากเลยเห็นไหมนี่
ว่า จะสอบวันนี้มีคนมาสืบไปยาย
ว้ายมาหลายหลายเด้ลูกค้าหลายได้ยายหวัง
เงินเนาะเงินเนาะยายอ๋อ
ดังคือยังเธอนี่ล่ะบัดเด้
เงินวะ อ่าตัว
บ่ได้เออ
เออตัวมันธรรมดาตัวนี้
ธรรมดาเสียดายยายหวัง้
โอ
กระดังคือเจ้านั่นล่ะบัดเด้ บ่หยอกกันเนาะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เพิ่นครับนี่สองคนนี่ครับ
จ้า
สองคนนี่เพิ่นมามัดหนองแวงฮีนมาพี่
แม่นครับ
หนองแวงฮีแถวย่างตลาดครับ
เอฟซีเจ้าติ
เออ ครับเพิ่นมาเยี่ยมบ่ได้พ่อเพิ่นโดนแล้วตะกี้เพิ่นก็มานั่งเล่นเฮียนผมไปละ
ครับ
โอ้ยมื้อนี้ต้องขอบคุณเพิ่นมากครับว่าเลี้ยง
แล้วล่ะเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเกาเหลามื้อนี้
อยากก็ร้อนบ่นี่
อิหยังอิหยังย่ายนี่คือยังเริ่มหมุนมกราคมขอปรับขึ้นราคายังเนี่ย
โอ้ยมันสิขึ้นห้าสิบบาทก็เอาขึ้นเบิดแล้วเดี๋ยวแต่ยายหวังผู้เดียว
อ๋อแม่นบ่ยาย
เอ้ย
อ๋อ
เหลือแต่ยายคนเดียว
ครับอืม
เพิ่นน่ะเนี่ยก็จะแซ่บ
จักจักมื้อแล้ววะผมบ่ได้มากินร้านยายบ่มาอยู่เนาะ
เพราะว่า
ปีนี้ได้มาบ่วะ
ว่าเดี๋ยวมาอยู่บ้านเห็นเธออยู่
แม่นบ่ยาย
อ๋อ
เอ้า
มันมาโดนแล้ววะ
<laughs> อ๋อเนี่ยนี่มันเป็นเนี่ยแบบส่วนเด่นวะ
แต่ ส่วนอันนั้นมันแซ่บเด้
กินบ่เนี่ยกินน้ำโคกบ่เนี่ย
กินน้ำโคกว่าอ้าย
บ่บ่ครับมันเป็นไข่ครับ
กินน้ำหยัง
แค่นี้ เอาน้ำธรรมดาก็ได้เดี๋ยวผมบ่ทันอยากดอก
เออ เอฟซีมาหยามเลยเลยปลื้มใจเห็นบ่เธอ
FC ครับเบิ่งช่องผมมาเพิ่นอยากเพิ่นก็สิอยากเห็นตัวจริงเพิ่นเลยมา
เด้ นะเอ้ยเออรอขนาดใด
ไอ้ก็รอเนาะ
เอ้
โอ้ย
ไอ้ก็รอดบ่ล่ะ
คำคมอ่ะคำคมจีบสาว
ฮะคือขอคือว่าไงคือขอแล้วซั่นน่ะอ่ะขอให้ผู้ใดอีกอ๋อติ
ขออยู่ ไอ้สิกินโตบ่เนี่ย
อ้ายสิกินโตนั่นน่ะเพิ่นมักคำนี้
ไอ้มักโต
อ้ายมักโตอ้ายอยากกินโตกินโตนี่
เอ้
นี่
ย
เออ ยายเดี๋ยวเขาไปเบิ่งคลิปยายเที่ยอยู่บ่เด้อ
เอาไปเบิ่งอยู่เด้
บ่
เออ
อืม โอ้กระเทียมเจียวไหม
เอา
มีเขาว่าล่ะอยู่เฮียน
อ่ะโอ้วันนี้เดี๋ยวซื้ออยู่ปากทางก็ได้
เออข้าวเหนียวบ่มีเย็นนี่
เป็นพวก
นี่ข้าวเหนียวด้วยล่ะ
ฮะอะไรกันได้
บ่มีข้าวเหนียว
พระเจ้าทุกข์แล้วบ่ครับ
นี่คนเดียว
ข้าวเจ้าห้องก็หุงแม่ลูก
อืม
เอาโอ้ยดูว่ะปัดเถอะ
เหมือนบ้านของเฮียมันร้านย่ายไปใส่ลูกชิ้นแชมป์มันไม่ใช่
แม่นใส่เข็มย่างเดียว
ตอนแรกว่าจะซื้อย่างตลาดวันนี้มันใกล้ไก่ว่าเลยว่าคิดถึงเอ้ยคิดน้ำย่ายแหละก็เลยมาซื้อร้านย่าย
เออ
ว่าร้านย่ายกับเสียบอยู่นะก็เลยมาซื้อร้านพี่ย่างตลาดไก่พวด <laughs> แต่ย่างตลาด <coughs> ย่างตลาดกับบางร้านก็เสียบด้วยย่าย
เออ
ร้านผมไปไทยให้เพิ่นกับไร
เออ
ถ้าเรามีโทรมาแป๊บนึง
อืม
<laughs> ใหญ่บ่
อ่า
ลูกค้ามาจากไก่เด้แต่ละบ้านพุ่น
แม่นบ่ยาย
อืม
โอ
ตาสิเบิ่งในในคลิปตัวเนาะ
้ แม่นบ่ยาย
เออ
อืม
ค่ะยายหวัง
เขาเขาบ่ได้บอกให้ฟังบ่ยาย
เอา
อืม
ยัง เออกำลังสิไป
ร้านยายหวัง <coughs>
ไอสกิปโต
อาจจะกินตัวอาจจะกินตัวอาจจะกิน
ค่ะได้แล้วครับห้าสิบ
ครับ
ครับผม
กินแล้วก็กลับมาใหม่นะครับอร่อยมากโอเค
ยาย
อร่อยมากเลยมาเนาะเอ้ยเฮงไหนดี
ครับผม จะมาเสียบอะไรมาอุดหนุนนี่แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุนแมนปะ
ครับ ครับผม ครับผม อ๋อ โอ้พริก เอาพริกฟาดได้ถุงเนี่ย เอาได้ป่ะยายพริกนี่
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ละเอาเลย
พริกไปโหระพาครับผมเดี๋ยวจะผมมี
เอาเลยได้
ผม ครับตามมาเลยครับ ตรงหน่อยหน่อย
ไอ้โอ้
เอาผักใส่น้ำ ไปเอา โอ้รถกระบะรถแต่ง มันก็ต่ำเลยพี่รถไปโหลดป่ะครับ
รถมันซิ่ง
อ๋อบ่รถสิ่ง
รถซิ่งเขา
อ๋อ อ๋อบ่ครับผมข้างพี่เนาะ ครับ อ๋อ รถกระบะเพิ่นแน่นอนเลย
ครับไป
ฮะ
เลี้ยงบ่
รถสิ่งนั่นก็แท็กซี่ละผมมามักสิ่งหรอกแต่ว่าผมที่ธรรมดา
รถเก๋งอะไรอยู่
ไปทายอยู่เฮียน
เออ
เอารถเก๋งไปเลย
ฮะ
ไปทายเฮียนเหรอเนี่ย
เออเออเลย
ไปเลย ยิงให้เราเบิ่งแน่
กล้องพานาโซนิก ว่ามือสองเดี๋ยวครับ เย่บ้านน้องฮีครับนี่ บ้านน้องฮี
ว่ากลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้ว
ใช่แล้วนะ
เด็กน้อยผู้นั้นก็เหมือนเนาะ ผมลอยเสียทำให้เบิ่ง เหมือนอี
คนเฮามันบ่ได้มันบ่ได้มักเขาจริงใจหรอก มันทำท่าเฮ็ดหยอกเฮาซื่อ บัดยามเฮาชวนไปกินนำมันบ่ไปนำเฮาดอกซุมนี้
เรื่องในจอนี่อะมาหาก่อนจอนี่มือปราบ จอนี่มือปราบ มาหาไอ้บอก
แม่นครับ
ได้อ่านมาแล้วได้อ่านมาแล้ว
เออ ว่าถ่าเนาะเฮ็ดหยังมิกกี้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังมิกกี้ ฮะ
เราผู้ข่อยก็นั่งอู้ท่า
บ่บ่ นั่งอยู่ถ่า <coughs>
เพื่อนบ่เนาะ
ฮะ ว่าหยังก่อนว่าถ่าขอถ่ายรูปอย่างเดียว
แม่ครับ
ซื้อหยังไงโอ้ยเก่าแล้ว
โอ้เกาเหลากันเลย
คือมาซื้อ มาซื้อโฮมเซกันเด้อนี่ก็ไปซื้อมาแห้งแล้วเด้เก่าเรานี่ได้ได้ได้เอาไว้เอาไว้ได้กินได้คือเอากันแหละ
มาแล้วไปซื้อมา
อืม เก่ารถกัน <laughs> เออ
ไอ้มักโตไอ้สิกินโตไอ้สิกินโต
<laughs> กินว่าล่อง <laughs> ฮะจัดก่อนนี่ <laughs> อันนี้เพิ่นสิอยู่สิอยู่นำบ่โดนแล้วพี่
แม่นครับ
ธรรมดาเพิ่นว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ
ซื้อมาให้กินซื้อครับ
เพิ่นซื้อมาให้กินนะพาไปซื้อบ้านหนองฮี
พาไปซื้อ
อุดหนุนร้านยายหวังเมียเพิ่นก็อยู่บ้านหนองฮีเนาะพี่
แม่นครับ
ซอยๆเด้อเนาะ
แม่นซอยได้เนาะมื้อนี้
ซอยเด้อเนาะอีหล่ะ
เฮ้ยทีที
<laughs> ซอยหยังจี
ซอยอีก
ๆฮะ
ซอยอีกอีก
<laughs> เห็นลูกผู้ใดว่าดีบ่ดีถ้ามันพ่อเมียเขารุ่นเดียวกันนะผม <laughs> นั่นซอยข้างเฮียนบักเซลวะ
ที่ผมสิเบิ่งอะไร
ครับครับอืม เดี๋ยวกินข้าวครับว่ากินน้ำผมมาพี่
บ่บ่บ่กินน้ำดอก
ครับผมเอากิน
ไอ้กินผู้เดียวเลย
ครับ
สาว
ซื้อมาให้ครับ
สาวไปใส่กว่า
พาไปซื้ออันนี้กันนะ
ผู้สาวที่มามากินปิ้งไก่เลย
โอ้ยซุ่มมันนั้น เอฟ ซี ดอก ก็กันนั่นดอก สวัสดีครับผม นะครับซื้อกระเหลาให้ครับ พาไปซื้อร้านยายหวัง ร้านยายหวังเดี๋ยวจะแซ่บนะ เคยกินร้านเพิ่นแซ่บก็เลย พาไปซื้อเพิ่นเลี้ยงครับ อืม อืม มาครับมา กินน้ำกัน เกาเหลา เกาเหลาร้านยายหวัง ครับนี่ครับโอ้ลูกชิ้นนะ เนี่ยล้วนๆครับนะ สุดยอดมากๆเลย ลูกชิ้นแชมป์นะครับเนี่ย ลูกชิ้นแชมป์ ใส่พริกลูกโดดลงไป ว่าเด็กน้องเขาสื่อข้าวเหนียวมากนะ ต้องใส่น้ำปลาอยู่ อื้อหือ เป็นตาลนิดหน่อยครับ น้ำตาลลงไป ก๋วยเตี๋ยวเป็นน้ำซุปมันบ่บ่หวานเลยครับเนี่ย น้ำซุปธรรมดา แต่ผู้ใดมักน้ำซุปแบบบ่หวาน ต้องซื้อร้านร้านนี้ครับนี่ อืม มื้อนี้เป็นหวัดเป็นไข้จักหน่อยครับมื้อนี้ ขี่รถตากลมยามมื้อเช้าเลยมาเป็นหวัดเป็นไข้ คอเหียบ <laughs> ตื่นเช้ามากินเกาเหลา ครับขอบใจหลายครับ <laughs> เอาอย่างที่จะมีอย่างนี้มั้งนะผม
ไม่รู้ครับเล่าให้ง่ายกันครับ
เตี้ย
มันเป็นกระดาษห้องมั้งครับ
กระดาษห้อง อ๋อกระดาษห้อง <laughs> ในวันอย่าง
ก็ทางคนยากเลยค่ะ
กินน้ำข้าวเหนียวเลยพ่อครับ อ้าว
อยู่หันแหละ ไป คนคนนึงจับน้องเรากันเลย
งานแบบนี้ว่าตัดน้ำแนวเลย
อืม
ตรงนี้โอ้โหมันใจอ่ะ ไป
อืม
กระดาษไม่โอ้โหโอ้โห
ทำได้กับรสชาติใช่เลย ก็ เกาเหลาครับ ได้ กินทั้งหมด หาหน่วย กินทั้งหมดหาหน่วยน้องๆเขา ว่ากินน้ำกินน้ำเดียว
กินก้อนแรก
นี่เนาะ ที่สองถุงเราซื้อมาห้อมกันพอดี
ไม่เป็นไรจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ บ้านพูด
เอาไปก็เอา
แล้วไปใช้ที่นู่น
ไปก็เอาน้ำ โอ้ผมเด็กมันกินก๋วยเตี๋ยว
นี่นะตู้ออก
มาพวกตัวมาจากโรงเรียนเด้ครับ
บัดนี้ครับ
ชิงยื่นวิทย์ครับ
มาทางซึ่งเงินน่ะ
ครับ
อืม ไก่ด้วย
ไอ้ไอ้บุ๊กบิ๊กมาหาเดียว ไอ้บุ๊กบิ๊กนะครับ
บ่
คิดมาไต้หวันครับ
กินเสียบแต่ว่าพักครับ อืมเสียบอะไรก๋วยเตี๋ยวร้านมัน เกาเหลาน้ำตก